โอ้ดูจาก stat แล้วพวกเรา กดออก
โอ้พวกเรา
<laughs> ดูฝั่งตรงข้ามสิ
พวกเรา ทำไมพวก
ไอ้ข้างบนมันยังไม่เกิดเรื่องสักตาเลย มันยังไม่ชนะสักตาเลย
พวกเรา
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 พี่บ่าวเล่นบอลไม่เป็นนะ
เอาเลยพวกเรา
พวกเรา
ไอ้เหี้ย
โกหน้าตาเหมือนแดเนียลซีซ่าเลย
เออเอาแล้วไม่ใส่
พวกเรา
ส่งมาส่งมาเป็นกู
พวกเรามันชุลมุนมากเลยพวกเรา เอาล่ะพวกเรา
พวกเราพวกเราวิ่ง
เหมือนเราจะมีปัญหาพวกเราเรามีปัญหาแล้ว
วิ่ง
อะพวกเราอ๋อโอเคมันเป็นแท็กติกนะพวกเรา พวกเราเราอยู่ตรงนี้นะพวกเรา ไม่นะพวกเรา เอ๊ะ
ไม่แบ่งใคร
สงสัย แรงเขาจะหมดนะพวกเรา โอ้โอ
พวกเราตรงกลางโล่งพวกเรา พวกเรา
ไม่ไม่โลงอีกต่อไป
พวกเรา
พวกเราวิ่ง พวกเราวิ่ง
เฮ้ยโอ้ยเหี้ยกัน
ไม่นะพวกเรา เฮ้ยพวกเราทำอะไรพวกเรา
พวกเรา พวกเรา จะ
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมีคนบอกว่ายิ่งดีด้วยอ่ะ
พวกเรา
พวกเรา
พวกเราพวกมึงหยุด
เราส่งให้แล้วนะพวกเรา ทำอะไรพวกเรา
พวกเราโทษทีพวกเรา
พวกเราบอลอยู่กับพวกเรา
เราอยู่กับเรา เราจ่าย
อังสุมารินยิงเลยอังสุมาริน เย้พวกเรา พวกเราเราตีเหมอแล้วพวกเรา พวกเรา เอ้ยไปพายเรือไปพายเรือโอ้ไม่ทันเลย โอ้โอ้ผมโดนหนีพวกเรา
พวกเรามาพวกเรา
แล้วผมจะมาสอนวิธีการเล่นกลางอย่างไรให้อยู่ด้านหน้า ขั้นแรกเรา
เสียประตู
ขั้นแรกเราต้องเสียประตูก่อนหนึ่งที เอามาดูกัน ว่าเราต้องทำอย่างไรต่อไป นั่นไปออะไรกันอยู่ตรงนั้นวะ
โอ้ my god พวกเรา
โอ้โอพวกเราโอ้นี่แดเนียลซีซ่ารับไปให้เราทัน โอ้พวกเรา
เออได้
โอเค โอ้โอ
พวกเราโอเค
โอ้โอ
โอ้โห เรา
พวกเราพวกเราเมทัศน์มาแล้วพวกเราป๋งปะ
เดี๋ยวพวกเรา
พวกเราพวกเราเอาแล้วถึงเวลาที่ผมจะต้องเฉิดฉาย
เดี๋ยวพวกเรา
เป็นกลับกันพวกเราพวกเราเราอยู่กลางเราเป็นกองกลางที่อยู่นั้นเราเป็นกองกลางที่อยู่ด้านหน้าพวกเรา
เรา
พวกเรา <laughs> โม่ไปทำอะไรขอบแบบวะ
เฮ้ย เอ้าแล้วเราก็หา กัน เรากองกลางที่ถูกต้องในพวกเรา
พวกเราเราต้องบุกแล้วพวกเราถึงแม้ว่าเราจะเสมอ ขอเพียงแค่ เรานำหนึ่งแล้วเราก็จะยื้อเราก็จะไม่ส่งกันไปส่งกันมาเราจะส่งกันไปส่งกันมาผมพูดอะไรพวกเราจบ
ก็จะมันมีมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
ดูดูดูเดี๋ยวก็ตบให้ทีนึง
อย่า
พวกเรา พวกเราสตูดิโอพวกเราผมพร้อม
การ
ผมพร้อมแล้วพวกเราเล่นกลางอย่างไรให้อยู่ด้านหน้า
นี้ เราโกรธ
<laughs> ไอ้นั่นทำอะไรวะทำอะไรวะ
พวกเรา
พวกเราตัดบอลไม่ทันแต่พวกเราโอ้โอโอ้โอโอ้โอวิ่งเลยพวกเราพวกเราวิ่งพวกเราพวกเราวิ่งพวกเรา
ระวังหลังลูก พวกเรา พวกเรา หลังเลย
นี่มากพวกเรา
พวกเรา
<laughs> นั่นก็คือพวกเราเหมือนกันโอ้โอโอ้โอผมขอโทษพวกเราเราไม่ตลกอยู่แล้วพวกเรา
ไม่ใช่
พวกเรามาแต่ผมจะทำให้ดูว่าเล่นกองหน้าอย่างกองกลางอย่างไรกอง
พวกเรา
<laughs> ยิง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 กลับมากลับมาเอากลับมาเอากลับมาไม่
โอ้
ไม่นะกองกลางอย่างผมกองกลางอย่างผมต้องไปอยู่ข้างหน้า
ท่านส่งให้ใครท่านส่งให้ใคร ท่านเห็นใครอยู่ตรงนั้น
นั่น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 ส่งมาให้ผมสิ
จังหาก
พอพอไม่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 พวกเราพวกเราลุม <laughs> พวกเรา
โอ้โหใคร
พวกเรา เฮ้ย พวกเราเล่นกองกลางอย่างไรให้อยู่ด้านหน้า
ต่อต่อ
ว้าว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 เช็คบิลฮะเช็คบิลเช็คบิลอ๋อผมอยากโดดเด่นนะพวกเราพวกเราส่งมาให้เราหน่อยได้ไหมพวกเรา โอ้โอพวกเราอ้าว พวกเราวิ่ง
เอาเหี้ยไอ้เหี้ย
ลองนภาเหรอพวกเราโอ้โอโอ้โอ โอ้
จะ
ผมไม่ยอมหรอกพวกเรา พวกเรานายทำอะไร พวกเรา
เรื่องที่เร็ว
พวกเราบุก พวกเรา
พวกเรา
พวก ฮะ
เฮ้ยเวทัส
พวกเราลื่น
ได้ซิเตอร์
พวกเราลื่นพวกเราลื่น
แต่กูไม่ได้อาทิตย์ไงมาถึงกูมันก่อน
ว้าวตึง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 
ผมสาวิ่งมาโม่ไม่ไงผมสาวิ่งมาหา
เนี่ยโกหน้าตาเหมือนแดเนียลซีซ่าเลย เฮ้ย พวกเรา
พวกเรา
<gasps> โอ้กองหลังกลายเป็นโกอีกคนหนึ่งพวกเรา ผมขอโทษพวกเราไม่ผมกดผิดนะ พวกเราส่งมา พวกเรา ส่งดิ <laughs> ส่งเลย โอ้ห
เฮ้ย
นะ